สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับกลับมา พระคัมภีร์ประจำวัน จากหนังสือมัทธิว วันนี้มาถึงบทที่ สิบสาม ในวันเดียวกันนั้นเองพระเยซูออกจากบ้านมานั่งอยู่ที่ริมทะเลสาบ คนจำนวนมากมาย มาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์จึงลงไปนั่งในเรือโดยมีคนพวกนั้นยืนอยู่ ริมฝั่ง อันนี้แก้ปัญหาเพราะว่าคนแน่น เสียงไปไม่ทั่วถึงคนที่อยู่ด้านหลังมองไม่เห็น ก็เลยถอยออกไปอยู่ในเรือ ซึ่งพระเยซูใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการให้ข่าวดีไปถึงประชาชน ถ้าพระองค์สอนเฉพาะ ในธรรมศาลาของชาวยิวก็หลายคนก็ไม่กล้าเข้าไป แม้แต่จะสอนที่ริมฝั่งทะเลก็หลายคนก็เข้าไม่ถึงก็เลยถอยออกไป ขอให้เราเป็นแบบนี้เหมือนกัน ให้เราคิดถึงว่าทำยังไงดีให้ข่าวดีไปถึงคนมากมาย ถ้าเขาไม่กล้ามาโบสถ์ก็ไม่เป็นไรก็ประชุมกันที่บ้านเขาก็ได้ ถ้าเขาไม่อยากจะอ่านพระคัมภีร์หรือไม่เป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือก็ส่งลิงก์ถึงวิดีโอหรือ อะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเขาน่าจะรับได้สนใจ แล้วพระองค์ใช้เรื่องเปรียบเทียบต่างๆสอนพวกเขาหลายอย่าง พระองค์เล่าว่า มีชาวนาคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืชในขณะที่กำลังหว่านอยู่นั้น มีพืชบางเมล็ดตกตามถนนหนทาง นก ก็มาจิกกินหมด บางเมล็ดตกลงบนดิน พื้นดินที่ชั้นล่างมีแต่หิน ส่วนหน้าดินก็มีดินอยู่ตื้นๆ จึงไม่ให้เมล็ด พืชงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เมล็ดขึ้นงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อพืชนั้นถูกแสงแดดเผา ก็เหี่ยวแห้งตายไปเพราะ มีรากตื้นๆ บางเมล็ดตกลงกลางพงหนาม หนามก็งอกขึ้นมาปกคลุมพืชกันหมด บางเมล็ดตกลงบนดินดี จึงงอกงามเกิดผลมากมายร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ใครมีหูก็ฟังไว้ให้ดี แล้วตอนนี้ผมก็จะกระโดด ลงมาถึง ที่พระเยซูอธิบายในข้อสิบแปด คำเปรียบเทียบตรงนี้อาจจะเรียกว่านิทานเปรียบเทียบเพราะว่า รายละเอียดต่างๆในเรื่องที่พระเยซูเล่าแต่ละอย่างมีความหมาย ซึ่งไม่ใช่ว่าคำอุปมาทุกอย่างหรือคำเปรียบเทียบทุกอย่างของพระเยซูก็จะตีความได้แบบนั้น ส่วนใหญ่ก็จะมีจุดใหญ่ หนึ่งหรือสองจุด แต่นี้พระเยซูอธิบายรายละเอียด ฟังให้ดี นี่คือความหมายของเรื่องชาวนาที่หว่านเมล็ดพืช เมล็ดพืชที่ตกตามถนนหนทางคือคนที่ฟังเรื่องของอาณาจักรพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจ มารร้ายก็มาฉกฉวยเอาพืชที่หว่านอยู่ในใจเขา ไป งั้นเมล็ดพืชคือเรื่องของอาณาจักรของพระเจ้าว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วมาตั้งอาณาจักรของพระองค์ในโลกนี้ ดินชนิดที่นี้ คือดินแข็งเป็นทางเดินซึ่ง นกก็มาจิกเอากิน ไม่เกิดผล ประเภทนี้อาจจะเรียกว่าใจปิด นะผมจะแบ่งออกเป็นสี่ดินสี่ชนิดคือใจปิด ไม่คิด เชื่อแต่แล้วก็สุดท้ายเชื่อจริง ใจปิดก็คือคนที่ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่สน ก็เป็นกำลังใจกับพวกเราว่าขณะพระเยซูก็ยังเจอคนประเภทนี้ ก็เราไม่ควรจะท้อเมื่อเราเจอบ้าง เปาโลก็บอกเหมือนกันในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสี่ พระของยุคนี้ ได้ทำให้ใจของคนไม่ไว้วางใจ มืดมนไป เหมือนคนที่ตาบอด คนพวกนี้เลยมองไม่เห็นแสงสว่างที่มาจากข่าวดี ข่าวดีนี้พูดถึงสง่าราศีของพระคริสต์ผู้เป็นเหมือนกับพระเจ้าทุกอย่าง แต่เขาก็มองไม่เห็น มันก็มามาปิดตาเขา งั้นเราก็ใช้พลังอธิษฐานในการให้พระเจ้าเปิดใจให้พระเจ้าเปิดตา ถ้าเราใช้คิดว่าเราจะเถียงเขา จนเขาต้องเชื่อ คิดไม่ได้แล้วมันเป็นสงครามไฟวิญญาณให้เราพึ่งพลังอธิษฐานด้วยแล้วก็ บางครั้งถ้าเขาไม่เชื่อก็หาคนต่อไป โอเค กลุ่มที่ ไม่คิด คืออาจจะเห่อพระคริสต์ เชื่อชอบ สนุกอยากไป รู้สึกประทับใจ ลึกซึ้งแต่รากไม่ลึก นึกถึงเมื่อก่อนอที่เชียงใหม่ขายดีมาก พระจตุกาม พูดถูกหรือเปล่าโอ้มีร้านเปิดเยอะแยะมากมายตอนนี้หาไม่เจอเลย มันเห่อ ก็เรื่องของศาสนาเรื่องความเชื่อเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ เอออย่างบางคนก็ เอ่อเห่อพระคริสต์แล้วก็ พอมีปัญหาหรือไม่รู้สึกลึกซึ้งหรือเกิดถูกข่มเหงดูดโดนเพื่อนแซวก็เลิก คนหนึ่งที่ผมสอน เมื่อเขาอ่านเรื่องพระเยซูเขาร้องไห้นะ แต่แล้วก็เขาก็รับพิธีจุ่มน้ำด้วย แต่ปรากฏว่า เขาก็ซ่อนบาปอยู่ตลอด เช่นสูบกัญชาตลอด บางคนอาจจะประทับใจนักเทศพูดเก่ง เหมือนกับเฮโรดชอบฟังยอนจุ่มเทศ แต่ ถึงเวลาก็ไม่ยอมกลับใจ บางคนก็อาจจะชอบเพลงนมัสการบางคนก็ชอบกิจกรรมเด็กบางก็แล้วแต่ แต่ที่ปัญหาคือรากไม่ถึงพระเยซู ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า ไม่เข้าใจหลักความเชื่อ เปาโลพูดถึงกลุ่มเหล่านี้ในสองทิโมธีบทที่สามข้อหกว่ามีบางคนย่องเข้าไปตามบ้านต่างๆไปจูงจมูกผู้หญิงหัวอ่อน และบาปหนาที่ถูกกิเลสตัณหาต่างๆลากไป พวกผู้หญิงเหล่านี้ชอบที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่เรื่อย แต่ไม่เคยเข้าใจอย่างแตกฉานในเรื่องของความจริงเลย ชอบศึกษาชอบรู้ แต่ไม่ปฏิบัติตามไม่เอาไปใช้ ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนพาไปโบสถ์ก็ไปถ้าเพื่อนเพื่อนพาไปซ่องก็ไป เป็นเหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนสี เป็นกังหัน เป็นกรวยที่ตั้งขึ้นบนเสาแสดงทางลม เป็นเพื่อนกินเป็นคนที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ไม่มีความกล้า พวก ลูกขุนพลอยพยัก โอนเอ็นไปมาวอกแวก โลเล เข้าใจนะ ก็เศร้า โอเคนี่ดินประเภทที่สองที่เห่อพระคริสต์แป๊บหนึ่งแล้วก็พอมีปัญหาก็เหี่ยวไป ดินประเภทที่สามคือเชื่อแต่ เมล็ดพืชที่ตกกลางผงน้ำนั้น คือคนที่ได้ยินคำสอน แต่ ยังเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับชีวิตในโลกนี้ และหลงไหลในทรัพย์สมบัติ ทำให้คำสอนนั้นหยุดเติบโตจึงไม่เกิดผลในชีวิต ถ้าศึกษาประวัติของอิสราเอลในพระคัมภีร์เดิม เขาจะทิ้งพระเจ้า ช่วงที่เขาร่ำรวย ร่ำรวย ช่วงที่เขาสบาย ช่วงที่เขา ชนะศัตรู นั่นแหละ เขาจะเริ่มหันไปบูชารูปเคารพต่างๆ แต่ช่วงที่เขาเดือดร้อน บ่อยครั้งเขาก็จะอ้อนวอนให้พระองค์มาช่วย ก็ชีวิตของเราก็เหมือนกัน บางครั้งเราโดนทรัพย์สมบัติหลอก เราหลงไหลกับ สิ่งของ แล้วก็สิ่งของหรือทรัพย์สมบัติมันไม่ใช่บาป จะสังเกตว่าพวกหนามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นบาป แต่มันดึงดูดความสนใจของเรา ทำให้ เมล็ดไม่โต ไม่รับแสงแดด ไม่รับน้ำจากดิน เพราะว่าพวกนี้ดึงเวลาไปหมด ดึงเงินไปหมด บางคนก็อาจจะเป็น ครอบครัว มาก่อน บางคนก็ ตีกอล์ฟ เป็นไม่ได้นะ มีคนหนึ่ง เรื่องเป็นเรื่องตีฟุตบอล บางคนเป็นเรื่องแอมเวย์ ไม่ได้บอกว่าแอมเวย์บาปนะ แต่ว่าอยากไม่ควรเป็นองค์เจ้าชีวิตที่ดึงเวลาไปหมด บางคนก็เป็นเรื่องหนี้สิน บางคนเป็นเรื่องการสร้างบ้าน แล้วโครงการต่างๆเหล่านี้มัน กินเวลาหมดเลย งั้นนะเขาเชื่อแต่ สิ่งนี้ต้องมาก่อน เชื่อแต่ ต้องเล่นเกม เกมมาก่อน เชื่อแต่ เวลาไปอยู่กับ YouTube หมดเลย เวลาไปอยู่กับ Netflix หมดเลย เวลาไปอยู่กับ Facebook หมดเลย คือสิ่งเหล่านี้ไม่บาป แต่ต้องระวังไม่ให้มันเป็นต้นหนาม ขอให้มันเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าจะใช้ แล้วก็ ให้เรา ต้นหนามมันน่ากลัวที่สุด เพราะว่าต้นหนามมันมันมันดูไม่น่ากลัว มันจะมาแบบเงียบเงียบ มันจะโตแบบเงียบเงียบ แล้วก็ค่อยๆคลุม ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าถ้าคนโดนรถชนแล้วก็เลือดไหล แน่นอนอ่ะ คนนั้นก็จะไปหาหมอ ถ้าถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็จะไปหาหมอแน่นอน แต่สำหรับคนที่รู้สึกเออหัวใจไม่ค่อยปกติ ก็จะโกหกตัวเองว่าคงไม่เป็นไรมั้ง แล้วคนที่ตายเพราะปัญหาทางเลือดเอ่อทาง หัวใจตันอ่ะ มันเยอะกว่าคนที่โดนรถชน มันมันฆ่าเราแบบเงียบเงียบ เอาดินที่สี่ดีกว่า เมล็ดที่ตกในดินที่ดีนั้นคือคนที่ได้ยินคำสอนแล้วเข้าใจ จึงเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้างสามสิบเท่าบ้าง ก็ขอให้เราเป็น ดินประเภทนั้น เพราะว่าจะมี หลายคนที่บอกว่าเรียกพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้า แต่ไม่ได้ทำตามใจของพระบิดาอันนั้นก็จะเป็นดินที่ไม่เกิดผล บางครั้งเราไปประกาศเรารู้สึกว่าเหนื่อยเพราะว่า ประกาศคนนี้ก็ไม่เชื่อคนนี้ก็เชื่อแป๊บเดียวคนนี้ก็เชื่อแต่แล้วมันไม่เกิดผลอะไรเลย แต่ว่ามันคุ้มพระเยซูว่ามันคุ้มเพราะว่าดินที่ดีดินประเภทที่สี่นั้นน่ะ เกิดผลน่ะสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้าง แล้วก็หน้าที่ของเราไม่ใช่ไปตรวจดินว่าเออคุณน่าจะดีพอที่จะรับพระคำไม่ใช่เลย หน้าที่เราคือวานข่าวดีเรื่องพระเยซูเป็นพระคริสต์ แล้วก็ เดี๋ยวพระเจ้าจะได้รับเกียรติเมื่อคนเชื่อจริงกลับใจจริง ขอให้เราเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นด้วยความ เมตตาและ พระคุณของพระเจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ